มาค่ะสำหรับใครที่อยากรู้ว่า1วันในอินเดียของลูกเรานั้นทำอะไรบ้าง ก็มาดูกันเลย เริ่มต้นด้วยการอาบน้ำแต่งตัวกินข้าว แล้วพ่อสามีหรือว่าปู่ก็จะพาลูกเราเดินทางด้วยโอล่าหรือว่าออโต้ไปยังสถานที่ฝึกกระตุ้นพัฒนาการ เราซึ่งไปด้วยแทบทุกครั้งก็จะดูนู่นดูนี่ระหว่างทางแก้เบื่อ ยกตัวอย่างเช่น นี่คือร้านตัดชุดที่หาได้ทั่วไปในประเทศอินเดีย ก็สาวๆอินเดียเล่นตัดชุดสารีชุดกุตต้ากุตตี้กันเป็นว่าเล่น ก็ต้องมีทั่วไปนั่นแหละ อู่ซ่อมรถเล็กๆ ก็เห็นได้ทั่วไปเช่นกัน ไม่ต่างจากเทวสถานที่เห็นได้แทบทั่วทุกซอย หนุ่มสาวอินเดียส่วนใหญ่มักใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็รถสกูตตี้กันเป็นหลัก อาคารพาณิชย์ริมถนนส่วนใหญ่เป็นแบบให้เช่า จะแตกต่างจากประเทศไทยตรงที่ อย่างในประเทศไทย อาคาร1คูหา สมมติว่ามี4ชั้น ก็จะเป็นของร้านร้านนั้นทั้ง4ชั้น แต่ที่ประเทศอินเดียเรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามาก เพราะว่า4ชั้นนั้นอาจจะเป็นคนละร้านกันเลย เหมือนกับรูปที่พวกเธอเห็นนั่นแหละ จะเห็นได้ว่าตึกแต่ละชั้นจะมีป้ายร้านค้าแตกต่างกัน เวลาตามหาร้านค้าแต่ละร้าน โอ๊ยลำบากมาก ต้องกวาดสายตาดูให้ทั่วทุกชั้น รถออโต้หรือตุ๊กตุ๊กอินเดียเป็นที่นิยมที่สุด เพราะว่าไปไหนมาไหนสะดวกสบาย การก่อสร้างตึกรามบ้านช่อง หรือว่าลานค้าอาคารก็มีให้เห็นบ่อยมากเช่นกัน บางที่สร้างแล้วสร้างอีก ซ่อมแล้วซ่อมอีก ไม่เสร็จสักที ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็จะถึงสถานที่กระตุ้นพัฒนาการของลูก ลูกเราก็จะดูดนมดื่มน้ำระหว่างรอครูฝึก ไม่ก็เดินไปเดินมาดูคนนู้นคนนี้ทำงาน ไม่นานนัก ครูฝึกกิจกรรมบำบัดก็มาถึง จะเริ่มเรียนกิจกรรมบำบัดเป็นคลาสแรก
ನೀವು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಶೆಡ್ಯೂಲ್ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅದು ಆಟೋಮೆಟಿಕ್ ಮೇಲಲ್ಲಿ ಈಚ್ ಸೆಷನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ಶೆಡ್ಯೂಲ್ ಆಗುತ್ತೆ.
หลังจากเรียนกิจกรรมบำบัดเสร็จครบ 45 นาที ก็ต้องไปเรียนการพูดต่ออีกหนึ่งคลาส เรากับปู่หรือพ่อสามีก็จะไปนั่งเฝ้าแบบนี้แหละ ครูฝึกพูดจะเป็นอีกคนหนึ่ง ใช้วิธีการร้องเพลงสอนพูด ควบคู่กับการฝึกสมาธิด้วยการปักหมุด
Baa baa black sheep, have you any wool? Yes, sir. Yes, sir. Three Bags full. One for my master, one for the day, one for the little boy who lives down the lane. We'll sing another song. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, chiku chiku chiku, chiku chiku apples, fruit salad, watermelon, watermelon, papaya, papaya, chiku chiku apples, chiku chiku apples, fruit salad, fruit salad.
หลังจากเรียนเสร็จและกินอาหารกลางวันเสร็จ ถ้าสามีเราว่างก็จะพาลูกไปเล่นที่สระว่ายน้ำของที่พัก หลังสามีเห็นว่าลูกชอบมาเที่ยวที่สระว่ายน้ำ ก็เลยยอมลงทุนซื้อชุดว่ายน้ำให้ ลูกรวมถึงอุปกรณ์ป้องกัน
Don't take it out. Don't take it out. Rose, okay. Finish, finish, baby. Finish. We will go now.
บอกเลยว่าเป็นมนุษย์พ่อที่สปอยลูกมาก
Cha, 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 cha. Uh-huh. No, no, no. Rose, Rose. No. See. Rose. Ah. Rose, Rose. Ah. Rose. Ah. Ah. See. Ah.
Walk, walk. Walk, walk, walk. Walk. Rose, walk, walk.
สามีเราพยายามสอนลูกเดินในสระว่ายน้ำก่อน แต่ลูกเราไม่ยอม อยากจะลอยตัว ที่สำคัญพยายามจะกินน้ำในสระด้วย โอ๊ย จับกันอีลุงตุงนางมาก วุ่นวายสุดๆ หลังจากเล่นน้ำในสระเสร็จ ก็จะพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นด้านหลังของที่พัก สไลเดอร์นั่นจะเป็นของเล่นที่ลูกเราชอบมากที่สุด บางครั้งก็จะเจอเด็กอินเดียมาเล่นในเวลาเดียวกัน การใช้ชีวิตที่ประเทศอินเดียว่ายากแล้ว แต่การหาเพื่อนให้ลูกที่อินเดียยากยิ่งกว่า เด็กที่นู่นไม่ค่อยอยากเล่นกับลูกเรา เขามองว่าหน้าตาไม่เหมือนพวกเขา เอาแบบโลกไม่สวยนะ ลูกเราเจอทั้งโดนผลัก โดนแลบลิ้นใส่ โดนหัวเราะใส่ โดนวิ่งหนี โดนเมินเฉย แต่ก็ไม่เป็นไร เรากับสามีก็เป็นทั้งพ่อแม่และเพื่อนให้ลูก
Go, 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 go.
นอกเหนือจากการเล่นสไลเดอร์แล้ว ลูกเราก็ชอบเล่นทรายด้วย ได้เรียนรู้ ได้สัมผัส
Oh, one. Rose, again, again. Two. Two, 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 two. Two. Very good. Rose, again. Three. Three. Very good. Four. Very good. Ah, five. Very good.
สนามเด็กเล่นด้านหลังเขาค่อนข้างรักษาความสะอาด จะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดตลอดเวลา หลังจากพาลูกไปเล่นช่วงบ่ายเสร็จ พ่อกลับมาปู่กับย่าก็จะจับนวดน้ำมัน สบายตัวเขาล่ะ จากนั้นเราก็จะให้ลูกฝึกสมาธิด้วยการทำกิจกรรมบำบัดเล็กๆน้อยๆ
Blue.
เช่น การคีบ
Red.
เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก จากนั้นช่วงค่ำๆก่อนมื้อเย็น เรากับสามีก็จะพาลูกออกไปดูผู้คนในที่พักเล่นกีฬาต่างๆ แต่ถ้าพ่อสามีเราว่างก็จะเป็นคนพาหลานออกไปเดินเล่นเอง
हो गया।
ลูกเรามันก็แสบปีนป่ายเก่ง พ่อสามีเราเอาหลานไม่ค่อยอยู่หรอก
Ma, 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 ma.
หลังเดินเล่นตอนค่ำเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาขึ้นที่พักเสียที อ้อ ลืมบอก คนอินเดียเนี่ยชอบประดับไฟบริเวณระเบียงสุดๆ ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลนะ บอกเลยแทบทุกห้อง แทบทุกบ้าน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับดูมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
It's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated.